ศูนย์จุดเก้าสี่หมายเลขสี่สิบเจ็ด ขึ้นมานำสายห้าสิบนะครับ ขึ้นน้ำหนักเหรอครับ ครับ น้ำหนักออกครับ โอ้ยก่อนห้าปลาเจ็ดแปดขีด เขาไม่ได้เห็นปลาแปดขีดได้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  เห็นว่าเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เห็นปลาตัว วางเลยครับ อ้าวพี่บอล ตัวไปสองจุดที่หนึ่งจุดศูนย์สอง ห้าหมายเลขแปดครับ ตอนนี้สายห้าสิบเต็มเก็บแล้วนะครับ โอ้โหมันขี่ไปใส่ขึ้นเหม็นครับเพื่อน แป๊บหนึ่งครับไปชั่งก่อนครับ ขึ้นเลยครับ โอ้มันคือว่างเบาครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งครับพี่อื่นครับไม่ทันครับ ต่างผมมันบ่ค่อยมาตรฐานมาได้ทุกอย่าง บ้างเลยครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ครับ ลากเลยใจเย็นใจเย็นโอ้ ครับ ขึ้นเลยครับ ตัวห้าเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดครับ อ่าแล้วครับใครถามหาผู้ชายมีโอสีแดงครับมาแล้วนะครับ ผมชื่อนะครับพ่อลูกอ่อนนะครับเมื่อคืนเมียเขาทักมาถามนะครับไอ้ไอ้ผัวข่อยไปบอ หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ
ก็ได้โมงดีแต่ว่า
เดี๋ยวที่บอกว่าโยมาอยู่ที่เขาเบิร์
ตัวอะไร
ตัวบอกง่ายไปที่ หนึ่งหนึ่งหกครับ
เป็นไงพี่น้อย
ขณะนี้แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับปลากำลังเริ่มกินเรื่อยๆนะครับ ท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆกันนะครับ ถ้าหลุดมามันแตกฝูงนะ หมายเลขสาม เดี๋ยวย้ำได้ไหม
ดีครับ อยากจะร้องไห้
มองยามขาดไปคลิปหนึ่งนะครับ ขอแสดงความดีใจกับพี่ต้นหลิวนะครับเมื่อคืนเมียทักมาถามนะครับ ไอ้ไอ้เมียข่อยไปบ่ไอ้ เพราะว่าแม่นไอ้ไอ้ผัวข่อยไปบ่ว่าซั่น แปดสิบบาทครับขอบคุณครับ ตลาดก็ขายโลละแปดสิบเลย โอ้ผู้มือนี้บ่ได้กินนะมันอยากกินใกล้ได้ปลาอยู่ ผมมีรางวัลพิเศษนะครับ จะจัดให้เล่นตอนบ่าย รางวัลปลาใหญ่สุดนะครับ สามป๋องนะครับ เป็นพรีเมียมเบียร์นะครับ อีกเอ้ยได้ตัวน้ำเขาไปอีก หาปลาไปถึงคนกัน
เอาตัวเก่าขึ้น
จุดหลุดบ่ครับ
เออ กินกินแล้วหลุดไป เบ็ดมันคาปากอยู่เลย
อุ้ย
ขอบคุณครับพี่ชายน้อยครับแปดสิบบาทครับ
เอ้า
โอ้ยดวงเดียวก็ยังเกี่ยวหางได้
อ๋อพี่บอลปลาตัวนี้ก็สวยแต่พี่บอลโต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  อ๋ออากาศสวยสวย
เอาหางขึ้นอ่ะ
เออเอาหางขึ้น
โอ้ย ดวงเดียวยังเกี่ยวหางได้
ก็คุณแล้วก็ได้แย่แหวกกันละ ปากอยู่มันแห้ง
ได้ไหมครับ
อะไรพี่ ฮะ ทำไมล่ะ เอออยากรู้มาช่างดูพี่ เรียก
เบาแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีบ่มีเที่ยวอ่ะ ว้า อ่ามีนวลจันทร์ประเทศตัวนึงโชว์ดีคือเขา สองขอ
มันมีไม่เยอะเนาะจะไปเอามันอยู่บ่เอาปลานิล ปลานิลบักหลาย
ข้าวดีลาบเลือดเราไปดิ เมียหรือเปล่า เลือดปลา เลือดปลา เอาออกเด้อเอาออกเด้อมากินเอาเลย นี่เป็นลาบเลือด ลาบเลือด เอาไปไว้ก่อนเลย เราเข้าทำไม
น่ะ
ขึ้นเลยครับ
เอา มาหาลอยกินน้ำ
ผ้าของโรงพยาบาลนี่นี่
มือนั้น มือนั้น
ศูนย์จุดเก้าห้าครับ ลุงหยามสายห้า
เบียด
ครับ
เจ้าหาที่
เก้าห้าขาดตลาด
จากมาลง
อ้าว
เอาเรียกไป
ปลาเกียว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเก้าเก้าเลย
สายร้อยนำอยู่ เก้าเก้านะครับ
เอาเอาเอา
ยังไม่เต็มเข็มนะครับสายร้อย
เกรงใจหน่อยเว้ยฝั่งนู้นน่ะ
โอ้พี่บอลวันนี้ตกปลาได้ปลาเว้ย ปกติไม่ได้นั่ง
เกี่ยว เกี่ยวดีเถอะวะ
ให้โบหนึ่งศูนย์เจ็ด แสดงว่าทิดฮวกแล้วตั้งใจมาเอาปลาตัวนี้
เนียนครับ
คือว่าจะมาเล่นกันเลย
ไปเสี่ยงมันจะบ่อใดคะ
<laughs> หลายบ่อครับ
ไปคับแคบมาแต่ใส่คือมาใส่คักแท้
ไปเก็บตัวมันจะบ่อใด
<laughs> กินแห้วมาหลายบ่อ
หลายบ่อว่าซั่น
สะสมสิ
ครับ
นะครับเบอร์สิบครับเบอร์สิบครับ